สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียน บัญชีคำพื้นฐานป.1 กันต่ออีก 15 คำนะคะ วันนี้เราอยู่ในหมวดของมอม้า และยอยักษ์ค่ะ เรามาเริ่มคำที่ 1 กันเลยค่ะ คำที่ 1 เมีย มอเอียเมีย คำที่ 2 เมื่อ มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ คำที่ 3 เมือง มอเอืองอเมือง คำที่ 4 แม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ คำที่ 5 แมง มอแองอแมง คำที่ 6 แม้น มอแอนอแมนไม้โทแม้น คำที่ 7 แมว มอแอวอแมว คำที่ 8 โมง มอโองอโมง คำที่ 9 ไม่ มอไอไมไม้เอกไม่ คำที่ 10 ไม้ มอไอไมไม้โทไม้ คำที่ 11 ยก ยอโอกอยก คำที่ 12 ยอด ยออดอยอด คำที่ 13 ย่อม ยออมยอไม้เอกย่อม คำที่ 14 ยักษ์ ยออะกอยักษ์ คำที่ 15 ยัง ยออะงอยัง ครบ 15 คำแล้วเรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ คำที่ 1 เมีย คำที่ 2 เมื่อ คำที่ 3 เมือง คำที่ 4 แม่ คำที่ 5 แมง คำที่ 6 แม้น คำที่ 7 แมว คำที่ 8 โมง คำที่ 9 ไม่ คำที่ 10 ไม้ คำที่ 11 ยก คำที่ 12 ยอด คำที่ 13 ย่อม คำที่ 14 ยักษ์ และคำที่ 15 ยังค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูว่าเราอ่านได้หรือว่าอ่านไม่ได้ เด็กๆลองฝึกกันเยอะๆนะคะ